ประสบความสำเร็จไปแล้วเมื่อ 5 ปีก่อนกับผลงานประดิษฐ์รถไถมินิเดินตามขนาดเล็ก
ตัวนี้เป็นถังแรกนะครับ ก็อุปกรณ์ครบรถหนึ่งคันนะครับ
ของนายวิทชัยขันอาสา
ของเครื่องยนต์เราแถมพานให้สองอันนะครับ
ชาวตำบลลุมพุกอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร
ตัวรถนะครับที่ต่อ accessory ตัวนี้คือ 3คันนะครับตัวนี้นะครับ
จนได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังไม่หยุดการพัฒนา
เพื่อเคลียร์หน้าดินหรือทางยางรบกวนนะครับ
เพราะปีนี้กลับมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมเพื่อให้รถไถมินิสามารถใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นค่ะ
ก็ตัวนี้ นะครับ ยอดจากเดิมนะครับ ก็เราก็ได้ผลิตตัวคลาดนะครับ ตัวคลาดนะครับ แล้วก็ล้อพรวนนะครับ ตัวสาลี่บรรทุกนะครับ แล้วก็ตัวล้อยางนะครับ เพิ่มอ c เซสซอรี่เข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถให้ ต่อยอดให้ก็คือสามารถให้ใช้งานได้หลากหลาย